นี่ตรงนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ โดนอีกเหรอ เออโอ้สายสันสันนู่นไง โอ้ยใหญ่ใหญ่โอ้ย เอาโอ้ดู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 ปลาอะไรครับ โอ้ยโอ้ย นี่อ่ะดูนู่นโอ้ยใหญ่อุ้ยปลาอะไรวะ ตักดีดีโอ้ย สวัสดีครับพบกับผมช่างณเดชน์นะก่อนจะไปหาปลากันเนี่ยช่างณเดชน์อยากฝากข่าวสักหน่อยนะครับผมจะบอกว่าพวกเราเนี่ยมีช่องทางการติดตามทั้งหมด3ช่องทางนะครับทั้งทางแฟนเพจ YouTube แล้วก็ TikTok นะทางแฟนเพจกับทาง YouTube เนี่ยก็จะเป็นคลิปปกติที่เราลงกันแทบทุกวันเลยคลิปยาวๆนะครับส่วนทาง TikTok เนี่ย ก็จะเป็นคลิปช็อตสั้นๆสำคัญเอามาลงให้ได้ดูกันเนาะทางแฟนเพจเนี่ย มีผู้ติดตามตอนนี้เนี่ยน่าจะ 300,000 กว่าแล้วนะครับ แล้วก็ทาง TikTok น่าจะ 60,000 กว่าแล้วเหมือนกันส่วนทาง YouTube เนี่ย 90,000 เกือบ 95,000 เกือบจะแสนแล้วครับก็อยากฝากว่าถ้าใครรักพวกเราชอบพวกเราเนี่ยฝากติดตามทาง YouTube หน่อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามผ่านช่องทาง YouTube เนาะเพราะว่าตอนนี้ 90,000 ฝ่าอีกสักประมาณไม่กี่พันเนี่ยก็จะทะลุแสนเราจะได้รับโล่เงินกันแล้วนะครับก็อยากฝากทุกๆคนเนาะ รักกันชอบกันก็ฝากติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วเราจะทะลุแสนไปด้วยกัน อ่ะอยากฝากไว้เท่านี้ครับก็เดี๋ยวไปหาปลากันต่อ ก็ มาเริ่มนะนายพราน เมื่อกี้พาขี่เรือชมอ่างเนาะ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC แล้วกันนะครับมา เลาะกู้เบ็ดราวกันจากเมื่อวานมาเกี่ยวไว้กับเหยื่อปลากระดีนะนายพราน ทั้งหมด2ตับครับ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวยังเปิดคลิปไม่เสร็จเลยเอาเลยเหรอเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย แม่เอ้ย
หัวตับเลยเดี๋ยว
ก็ตาม ปลาอะไรอ่ะ
อาจจะเป็นไอ้กด
เหรอตามไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะโดนไม่โดนไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะโดนแล้วนี่เนาะ โอ้ตั้งแต่หัวตับก็มาเลยครับ พันใหญ่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่
โอ้แข็งแรงอะดู
โอ้ปรากฏเด้อ โอ้โห ตัวสวยเลยครับตัวแรก
ทีม
แล้ววันนี้อุปกรณ์พร้อมนะ ในพรานทั้งสอง <laughs> วันก่อนสวิงก็ไม่มีครีมก็ไม่มีเนาะนี่ ตัวแรกมาเลยครับ เอา ไปกันต่อ ไม่รู้ว่าเปิดคลิปเสร็จหรือยังเมื่อกี้นายพราน <laughs> ก็เนาะไปครับ
หามากกันโดนแล้วอ่ะ
ไม่ต้องพิธีรีตองแล้วล่ะ มาหากินด้วยกันครับเบ็ดราวอ่างเก็บน้ำ นู่นนะครับดูผูกไปเป็นระยะยาวไปนู่นไปนู่นเลย
อ้าว
อะไร
โดนอีกตัวงที่แล้ว
โดนเหรอ เอา
ปูบู
วิ่งวิ่งวิ่ง
พันลักเลยเนี่ย
ไหนอะ พันหลักเหรอ มา ติดติดกันเลยนะนี่ โอ้ปลาบูอ่างเก็บน้ำครับ แหม เอาโชว์สีข้างหน่อยสินี่ปลาบูตัวแรกครับ แล้วเมื่อคืนเนี่ยฝนตกมาเนาะ รวมถึงคาบเช้าด้วยครับดูท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยนี่ ดีนะที่มาถึงเบ็ดพอดีแล้วฝนหยุดให้ครับก็เลยโอ้โหมีจังหวะถ่ายสวยๆหน่อย อ่ะไปต่อครับ เอา
ติดกิ่งไม้ใช่แล้ว
<laughs>
ไปไม่รอด
คลิปก่อนนี่หมานมากๆนะในพานเนาะปลาบูตัวโลฟาเนาะปลากระสงใหญ่ๆครับ คลิปนี้เริ่มต้นด้วยปลากด1ตัวแล้วก็ปลาบูใหญ่อีก1ตัวครับ โดนอีกเหรอ
ตันเนี่ยนะ
เออโอ้สายสั่นๆนู่นไง แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ยังไม่รู้ว่าทางไหนอยู่นะ
<laughs> สายสั่นนะ <laughs> สายเมนมันสั่นนะเนาะ
อ๋อดี
ปลาเลย
หาที่
อ่ะตัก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  ตักไว้ก่อน อันตรายครับ <laughs> คลิปก่อนไม่ได้เอาเบ็ดไม่ได้เอาสวิงมานี่เสียวเหลือเกิน
เดี๋ยว
<laughs> ในพานก็หันให้ FC ดูด้วยนะครับว่าปลาเป็นยังไง
เดี๋ยว
โอ้ยใหญ่ๆโอ้ย ถ้าตักแต่หัวเรือเลยเดี๋ยว FC ไม่เห็นเนาะ <laughs> หมุนให้ดีก่อนครับ <coughs> การหาปลาทำคลิปกับการหาปลากินเนี่ยมันคนละอย่างนะนายพาน อีกอย่างหนึ่งการหาปลากินก็คือเราได้แล้วก็รีบตักรีบยกครับ แต่การหาปลาทำคลิปนี่เราก็อยากให้เพื่อนๆในพี่น้องนาๆได้เห็นช็อต ตอนปลาอยู่ในน้ำก่อนตักปลาดิ้นด้วยครับ ก็ถือเป็นอีกศาสตร์หนึ่งอะ <laughs> โอ้ตัวนี้ใหญ่นะแม็กเนาะ ปลากดเหลืองครับ ทางบ้านเราเนี่ยทางอ่างทางนี้ไม่มีปลากดคังนะในพานที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แต่นี่ไม่มีด้วย
ปลากดเหลืองนี่ก็เฮแล้วครับ ขอสีข้าง นี่อย่าลืมสิโอไป ปลดกันมันละมั้งเช้านี้เนี่ยแม็ก <laughs> ฝนเริ่มลงยิบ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 อีกแล้วครับ จะถ่ายได้จบได้ยาวไหมเนี่ยต้องลุ้นด้วยนะ <laughs> แม็กใช้แตะครับรู้สึกว่าจะโดนใช่ไหม โอ้นู่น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 โอ้ดินน้ำแตกอยู่นู่นครับ นี่ ปลาอะไรครับผม อยู่ตรงเสาหลักพอดีนะนะ นี่ตรงนี้แหละ ปลาอะไรอ่ะ
เดิม
ปลากดเหรอ โอ้เช้านี้หมานปลากดครับ ไหนโอ้นี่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  มาอีกหนึ่ง กดเหลืองกดเหลือง
นิดเดียวเอง
ติดโอ้นิดเดียวก็จะหลุดแล้วนั่นเนาะ คืออย่างอ่างเก็บน้ำนี้อย่างที่บอกคลิปก่อนครับว่า พี่ๆทหารที่เขาดูแลพื้นที่นะเขาไม่ให้ ขึ้นกลางคืนนะ มาได้เช้ากับเย็นครับ เพราะฉะนั้นการวางเบ็ดราวเนี่ย เราจะ มาวางได้ วันนี้แล้วก็กู้พรุ่งนี้เช้าเลยครับ
ต่อยตวงต่อยตวง
เหรออ่ะ
ตวงเลยครับ คู่เลย
โดนคู่เลยเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้โตหน่อย
นะอุ้ยนู่นอุ้ยอะไร
กระสง
กระสงโอ้ คลิปก่อนก็โดนใหญ่ๆหลายตัวมากครับ การเบ็ดราวของที่นี่ก็คือจะราววันนี้กู้พรุ่งนี้นะนายพาน ก็ใช้ เวลาหน่อยครับอย่างที่บอกบางทีอาจจะมีตายบ้างครับผม เพราะว่าถ้าเราเป็นราวหมายอื่นๆเนี่ยเราก็จะเลาะกู้กลางคืนนะนายพานนะ นี่กระสงตัวแรกครับอ่ะใส่เลย
ใส่ไม่ได้ดิจะส่ง
อ่ะ ใส่ไหนก็ได้ใส่ไป เอาไว้ล่างอ่ะ
ล่างก่อน
ที่นี่มันเป็นป่าดิบๆครับ ใกล้เขตแดนกัมพูชาเขาไม่ให้เรา อยู่ค่ำกลางคืนให้มาเช้าเย็นกลับ อธิบายกันสักก่อนเนาะ ปลาเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าไม่เห็นมาเลาะกลางคืนแล้วนะนายพราน
อืม ไม่ เลาะไม่ได้เลยสิ
เขาไม่ให้ขึ้นเนาะ
เขาไม่ให้ขึ้น
ก็อย่างแรกก็เพื่อความปลอดภัยอะเนาะ
อืม
เราก็ทำตามกฎตามระเบียบเขาครับ
เป็นนะ
ฝนลงแล้วครับทุกคน ดีนะติดร่มมา ติดร่มเล็กๆมาคันหนึ่งครับ ถ้ามันตกไม่หนักก็ยังถ่ายได้เรื่อยๆ แต่ถ้าลงหนักๆก็คงจะไม่ไหวครับ เหมือนจะติดแล้วนะพัน
อืมใส่เปล่า
ตัวไม่เหลือแล้ว
ใส่เหยื่อเปล่า
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่หรอกเหยื่อไม่ดึงแข็งขนาดนี้ นี่ สั่นเลยครับ
จับหน้าแล้ว
เอาอูดู เห็นตัวเหลืองๆใต้น้ำครับไม่รู้อะไร
จับให้หน่อยขึ้นมา
ปลาอะไรครับ อุ้ยอุ้ยปรากฏอีกแล้ว แม่
แรงเหยื่อ
<laughs> ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สายตึงสายตึงดึงสายให้แม็กหน่อย
อุ้ย
อะไร
โอ้ย
<laughs> แหมเดี๋ยวได้ตกน้ำนะ <laughs> เบ็ดเกี่ยวหัวไม่ตีนครับ อุ้ยนู่น โอ้นู่นนู่นก็ดึงอีก
ดึงตรงนั้นเลย
โอ้โห เดี๋ยวระหว่างทางอาจจะมีก่อนหรือเปล่าเนี่ยพัน <laughs> แต่เมื่อกี้ดึงลั่นเลยครับตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวช็อตนี้ยาวไปเลยครับ ยืนถ่ายมือนึงถือร่มมือนึงก็จะเสี่ยงกับต่อการตกน้ำมาแล้วนายพราน <laughs> ห้ามสะดุดตอนะ <laughs> ตกน้ำฮูมนี่ เรียบร้อยครับโทรศัพท์ เดี๋ยว อยู่ไหนอยู่นู้นไม่ใช่เหรอ
ทางใต้
อ๋อเดี๋ยวไปดูปลาก่อนไปดูปลาก่อน
ใส่ครับ
เอาปลาซะก่อนครับ นี่อ่ะดูนู่นอุ้ยใหญ่
ใหญ่
อุ้ยปลาอะไรวะ
โอ้ยนั่น
ตักดีๆโอ้ย
อุ้ยตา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 ย
เอา แม่ เอา โอ้ยโอ้ยแม็กโอ้ยขึ้นโอ้ย
เดี๋ยวกัน
จับไปก่อนนะ
อุ้ย
โอ้ยครั้งแรกที่ได้เลยครับ
ตัวแรกในชีวิต
โอ้โหแม็กบอกตัวแรกในชีวิตนะ โอ้ยปากกาใหญ่อันนี้พานหันมาช่วยแม็กหน่อย ต้องล็อกหน่อย
กี่จุดอ่ะ
โอ้โห
8 จุด
กี่จุด
8 จุด
อ่ะโชว์หน่อยแม็กยกสูงเลย นี่ดูข้างๆหน่อยครับ โอ้ยปากกายตัวแรกนะที่เราได้กันเนาะ
ไม่เคยได้เลยเนี่ย
ไม่เคยเลยครับเอาโอ๊ต โอ้โหลายสวยจริงๆโอ้ เห็นพานตีเขาได้หลายหลายครั้งแล้วครับอ่ะใส่ถังกันนี่ก็ได้
ใส่ในถุงเลย
เป็นหน่อยนี่กับปลาบูกับปลาบูเออ
โดดไหม
เฮ้ยไม่โดนหรอกโอ้โห
โอ้ย
ของดีครับ <laughs> แหมแม็กก็ดีใจเป็นพิเศษนะ
ร้อน
ผมก็ดีใจครับครั้งแรกในชีวิตเลยที่เราได้นี่ โดนอีกเหรอ โอ้
มาก่อน
ปลาอะไรครับ
โคตร
ฮะ อ๋อปรากฏ
ยัง
อ่ะจับเสาไว้ก่อนไหมไปจับเสาไว้ก่อนนายพัน ลุยฝนเพื่อพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับวันนี้ สู้เต็มที่ ช่างณเดชน์ต่อให้คุมร่มนี่ก็เปียกนะครับเพราะเปียกกันมาตั้งแต่บ้านแล้ว <laughs> แต่ว่าต้องคุมร่มเพื่อบังกล้องให้ถ่ายได้ครับ เผื่อใครจะหาว่าเดี๋ยวจะเอาเปรียบกัน แหมยืนคุมร่มถ่ายสบายอยู่คนเดียวนะ เปียกแฉะไปหมดเหมือนกันครับ เอา ได้ไหมนี่อาศัยเอา ไปต่อครับ อ่ะตับแรกครบแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อตับที่สองกัน
อืม
อะไร
โดนนี่นู่นน่ะ
อันนี้
ตับที่สองนะครับ
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวติดล่มติดกิ่งไม้ <laughs> เดี๋ยว เอาไป แหม ข้างหน้าไม่ห่วงข้างหลังเลยอ่ะ โอ้ดูครับ
ไม่รู้จักเลยป่ะ
ปลาอะไรโอ้ยดูดึงนี่ ดำสงอีกเปล่า โอ้ สบายใจครับวันนี้มีสวิงนี่ สงโตด้วยครับ ตับแรกเอ้ยตับที่สองบวกมาหนึ่งแล้ว <coughs> เอา
เย็น
<laughs> ฝนแล้วก็เริ่มหนักขึ้นทุกทีทุกทีครับ โดนนะโดนนี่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 โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ ปรากฏครับ เอา โอ้ยังไม่ทันตักเลยหลุด แม่เอ้ยหลุดไปตวงครับ แม่เสียดายครับ <laughs> หลุดไปหาย ก็ตับที่สองได้เพิ่มมาเท่าไหร่แม่ตัวเดียวปะ
ตัวเดียว
ตับที่สองไม่ค่อยหมานครับผม ครบแล้วล่ะสองตับ ก็เดี๋ยวมาสรุปปลากันนะครับนี่ ทั้งหมดของคลิปนี้นะกับการลงเบ็ดราวครับ ต้องพูดเสียงดังหน่อยนะฝนตกหนักเลยครับก็เดี๋ยวให้แม็กยก ปลานั่นนะดูหน่อย ดูเลยครับอันนี้เรียกว่าปลากรายนะ โอ้เราเพิ่งได้กันครั้งแรกครับ นี่ กี่จุดแบบนี้แม็ก
80
8 จุดเนาะมันจะ ตระกูลเดียวกับปลาฉลาดแหละครับแต่ว่า ไอ้ปลากรายเนี่ยตัวมันจะค่อนข้างใหญ่กว่าครับผม แล้วก็ได้ปลาอะไรนะปลากระสงไหนยกชูหน่อยนี่
ผสม
กระสงก็ตัวที่สวยนะครับแล้วก็ ปลาบูตัวหนึ่งอยู่ไหน
ดู
นี่ แล้วก็ปลากดใหญ่ๆยกมาสักตัวหนึ่งนะ ปลากดเหลืองนะครับ นี่นะทั้งหมดนะครับ ให้ดูชัดๆอีกรอบนึง ก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาชุดนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ ก็เราตัดสินใจแล้วใช่ไหมแม่ครัว เราจะเอาปลากายเนี่ยเนาะมาทำเมนูกัน แต่ก่อนทำเนี่ยชั่งดูสักหน่อยนะโอ้โหแบนเป็นกระดาษเลยครับ ครั้งแรกครับที่เราหาปลาชนิดนี้ได้นี่โลฝานี่ โลเท่าไหร่โล1 2 3 1 กิโลกับ3 ขีดนะครับ โอ้ ไหนยกสีข้างให้ดูหน่อย ตัวเดียวพอมือเนาะเปียวเนาะโชว์ข้างๆนี่ครับ บ้านเปียวน่าจะเยอะเนาะหนองคายน้ำโขงอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าทางตราดทางนี้ก็หายากนะครับกับปลากรายแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านกันดีฝ่าเนาะเปียว ตัวเล็กมาวุ่นแล้วนี่บังหมดแล้วครับ <laughs> ไปครัวพื้นบ้านกันครับ ก็มานะครับมาพบกับคุณยายเนาะ
ใส่กะทิค่ะ
<laughs> ก็เตาตั้งกระทะใส่กะทินะยาย
จ้ะ
กะทิที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นหัวกะทิใช่ไหมยาย
จ้ะ
เราจะเคี่ยวหัวกะทิกันก่อนเนาะ
จ้ะ
ก็วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับยาย
แกงกะทิลูกชิ้นปลากายจ้ะ
แกงกะทิสดลูกชิ้นปลากายเนาะ
จ้ะ
ปลากายที่เราไปลาวเบ็ดกันมานะยาย
จ้ะ
ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
จ้ะ
เคี่ยวกะทิจนแตกมันแล้วเนี่ย ก็ใส่พริกแกงนะยาย
จ้ะ
พริกแกงที่ใช้ก็ต้องเป็นน้ำพริกแกงกะทินะครับ แล้วสวนข้างๆเนี่ยเขาถมดินด้วยนะยาย
จ้ะ
รถวิ่งเสียงดังลั่นเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากล้องมากหรือน้อยนะครับ <laughs> แต่ครัวเราก็ต้องทำนะยายเนาะ
จ้ะ
<laughs> เคี่ยวพริกแกงกับกะทินะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เป็นยังไง
ถึงคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ้าวยังไม่ทันทำเสร็จเลยอ่ะ สวัสดีครับขอลาไปก่อนแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวดิให้จบก่อนสิ
ลาก่อนแล้วครับ เดี๋ยวให้จบ
ระหว่างรอคุณยายเคี่ยวพริกแกงเนี่ยเรามาดูนะครับ ลูกชิ้นปลากายเนี่ยเราเอามา ปลากายเอามาขูดเอาแต่เนื้อนะยาย
จ้ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นลูกชิ้นแล้วก็ลวกไว้อย่างนี้เนาะ
จ้ะ
พอเคี่ยวพริกแกงแตกมันดีแล้วเนี่ยก็ใส่ ลูกชิ้นนะยาย
จ้ะ
<laughs> ปลากายตัวแรกครับที่เราเคยทำคลิปแล้วได้ตัวมาเนาะ วันนี้จัดเมนูให้ชมกันเลยครับ จากนั้นก็ใส่มะเขือกรอบกับถั่วฝักยาวนะยาย
จ้ะ
ตามด้วย
พริกแดงพริกเขียวจ้ะ
พริกอ่อนแดงกับพริกอ่อนเขียวเนาะ
จ้ะ
เพิ่มสีสันนะครับ จากนั้นก็เติมหางกะทินะยาย
จ้ะ
นี่ครับ แค่นี้ก็ตั้งทิ้งไว้นะยาย รอให้เดือดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเดือดแล้วเรามาปรุงรสกันครับ เดือดพุดๆแล้วนะยายเนาะ
จ้ะ
เริ่มปรุงรสด้วยอะไรครับยาย
รสราชาจ้ะ
ราชาชูรส แล้วต่อด้วย
รสราชาจ้ะ
แม่ครัวจำสลับไปแล้วนะ รสราชากับราชาชูรสเนี่ยนะครับ แล้วก็ตามด้วย
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำปลานะยาย
จ้ะ
<laughs> แค่นี้เหรอ
จ้ะ
มีผงปรุงรส มีชูรส มีน้ำปลาเนาะ
จ้ะ
แล้วก็น้ำตาลนะยาย
จ้ะ
จากนั้นแม่ครัวก็จะชิมนะครับ <laughs> เป็นไงครับ
ใส่แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วเหรอ
จ้ะ
สุดท้ายใส่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดกับใบ
หัวใบโหระพาจ้ะ
เป็นเครื่องหอมนะครับ น่ากินมาก นี่ แกงแดงกะทิสดลูกชิ้นปลากาย น่ากินมากๆเดี๋ยวมาชิมกันครับ ก็มานะครับนักชิมมาแล้วนะ <laughs> นี่ครับ กินกับขนมจีนเด็ดมากนะเปรี้ยวแต่ก็ไข่ต้มเนาะ
ค่ะ
โอ้น่ากินน่ากิน แม่อิจฉาผู้ที่ทำหน้าที่นี้จริงๆ <laughs> ร้อนนะเพิ่งลงจากเตา ต้อง <coughs> โอ้ยต้องเตือนก่อนนะครับทุกครั้งนี่ โอ้ยคือน้ำลายตามเปรียวแล้วครับ <laughs> ยายตัดกินเลยอ่ะ เป็นไง คือปลากายกับปลาฉลาดเนี่ยมันเหมือนกับตระกูลเดียวกันนะเนาะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วให้พื้นที่ก็หน่อย ก็เนื้อมันจะเหนียวเหมือนกันเนาะแต่ปลากายมันหากินยากอ่ะบ้านเราหายากมากๆครับ
ใช่ค่ะ
ปลาฉลาดเนี่ยจะได้กินบ่อยๆอ่ะ เป็นไงรสชาติ
อร่อยเข้มข้นมาก
ลูกชิ้นเป็นไงเหนียวหนึบดีไหม
เหนียวหนึบมาก
โอเคก็เดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปแล้วกันนะ
เล่นคน อร่อย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้
และกดแชร์ กันด้วยค่ะ กำลังพูดจะแล้วครับนี้
แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
เดี๋ยวเอาไว้คบกันหน่อยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ส่วนเดี๋ยวยังไม่จบเลยอ่ะส่วนคลิปนี้
ส่วนคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>